ทำให้เราเนี่ยเข้ามาทำงานโดยที่แบบสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ตอนแรกเราคิดว่าจะทำเป็นแค่รายได้เสริม แต่ที่นี่มันก็กลายเป็นรายได้หลักของเราไปแล้ว ผุษดีเจษฎาภิวงศ์ชื่อเล่นชื่อว่าไฮค่ะ รหัสสมาชิก 029 ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วเนาะ ทันทีที่ว่างหรือว่าไม่ได้ไปไหนเราก็จะหยิบขึ้นมาดูเพจนู้นเพจนี้หรือว่าเข้าไปดูสินค้าออนไลน์ ก็จะสั่งสินค้าออนไลน์ไปซะเกือบหมดแล้วล่ะ <laughs> ก็มันก็คิดว่าเป็นช่องทางที่ดีเนาะ สามารถทำเงินได้แล้วก็หารายได้ด้วยนะ ก็จากที่เป็นคนชอบเล่นโทรศัพท์อยู่แล้ว ก็จะมีโพสต์มันก็เด้งขึ้นมาว่ามีธุรกิจออนไลน์ Affiliate Marketing เราก็เลยว่าAffiliate Marketing คืออะไรเนาะ ก็เลยสนใจก็อยากจะเข้ามาลองศึกษาดูเนาะ เขาก็เลยชวนให้มาอบรมก็มาค่ะ เพราะเราอยากรู้ว่ามันคืออะไร วิทยากรก็อธิบายให้เราง่ายดีค่ะ ง่ายดี เราก็เลย ก็ทำมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ที่ทำอยู่ก็มีหน้าร้านอยู่แหละ คือเราก็ไม่ได้ไปอยู่ในจุดใหญ่ๆไง ทำให้แบบว่าลูกค้าน้อยลง แล้วก็โควิดไวรัสเนี่ยค่ะ ก็ไม่สามารถที่จะไปทำบ้านลูกค้าได้ หรือลูกค้ามาหาเราได้ มันก็ทำให้เราขาดรายได้ ไม่มีรายได้ แล้วก็เลยหงุดหงิดค่ะ น่าจะมีอีกช่องทางหนึ่งให้เราทำก็มันเป็นแผนการจ่ายที่ดีนะคะ ไม่เหมือนกับ Affiliate ของที่อื่นนะคะ มันเป็นการจ่ายที่ง่าย ทำให้เราเนี่ยเข้ามาทำงานโดยที่แบบสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ตอนแรกเราคิดว่าจะทำเป็นแค่รายได้เสริม แต่ที่นี่มันก็กลายเป็นรายได้หลักของเราไปแล้ว มันได้ต่อเนื่อง มันทำได้ดีมาตลอด เราก็เลยแนะนำชวนคนมาทำ ก็ทำกันถึงทุกวันนี้ค่ะ ก็ปกติก็มีสถานที่ทำงานของเราอยู่แล้ว ถ้าลูกค้าเข้ามาเราก็แนะนำลูกค้าค่ะ หรือไม่ก็ไปโพสต์ในไลน์ในเฟซหรือว่าแชทคุยกับกลุ่มต่างๆ ที่เราเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็แนะนำเข้าไป แนะนำแล้วก็ให้เขามาลองกับเราว่าลองมาดูระบบอันนี้ดูเนาะ เราก็ชวนเขามาร่วมงานกับเรา ให้มีรายได้ต่อเนื่องเหมือนเรา แล้วเราก็ลงไปช่วยเขาบ้างอะไรเงี้ย ให้เขาได้มีรายได้ถึงจะได้ไปได้กันทุกคนนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาธุรกิจแบบว่าทำง่ายๆ สะดวกสบายนะคะ ทำที่ไหนก็ได้ ทำเวลาไหนก็ได้ ก็ลองมาร่วมงานกับ Victory ระบบ Affiliate อันนี้ดูนะคะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ กับการที่ร่วมงานกับที่นี่ค่ะ